สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ผมอ้วนคนกระดินนะครับ วันนี้นะครับ ผมก็จะมาแบ่งปันในเรื่องของการตี้เฮาจะก่ออิฐโดยบ่ใจ๊ปูนนะครับ ขั้นตอนง่ายๆ นะครับ บางคนอยากจะก่ออิฐขึ้นมาเพื่อที่จะวางอะหยังสักอย่างเนี่ยนะครับ โดยบ่ต้องใจ๊ปูน เฮาจะเยียะอย่างใดดีนะครับ อันนี้ผมขอสาธิตนะครับ เบื้องต้นนะครับ ลักษณะนะครับ ประมาณนี้นะครับ อิฐนี่จะเป็นอิฐโบราณนะครับ ที่ผมใจ๊นี่นะครับ ลักษณะนะครับ วางก้อนแรกไปอย่างอี้นะครับ ก้อนที่สอง หื้อมันได้เหลี่ยมนี่นะครับ เพื่อที่มันจะเหมือนกับว่ามันจะได้ฉากไปตวยในตั๋วนะครับ ก้อนที่สองนี่นะครับ แล้วก้อนที่สามทำไงต่อ วางลักษณะนี้เหมือนกันนะครับ อย่างที่ผมว่านะครับ หื้อมันได้ฉากอย่างอี้นะครับ นะครับ แล้วก้อนที่สี่นะครับ ก็จะเป็นลักษณะอย่างอี้นะครับ ทีนี้เนี่ย เฮาได้ชั้นนี้แล้วนะครับ ชั้นต่อไปเนี่ย เฮาอยากได้ความสูงเต้าใดนะครับ เฮาก็ ข้อสำคัญนะครับ ไอ้ก้อนแถวที่สองเนี่ย เฮาบ่ได้วางอย่างอี้นะครับ เพราะมันจะทำหื้อไอ้เนี่ยมันบ่ยึดกั๋นนะครับ เหมือนกับว่าเฮาต้องเอาก้อนนี้เนี่ย ไปสลับกับก้อนนี้กับก้อนนี้นะครับ เพื่อจะหื้อน้ำหนักมันทับกั๋นไว้สองอันนะครับ เพราะตรงนี้เฮาบ่ได้ก่อ เฮาบ่ได้ใจ๊ปูนนะครับ ถ้าเฮาทำแบบนี้นะครับ มันจะทำหื้อมันซับกั๋นไปนะครับ มันจะไม่ได้มีปัญหาเรื่องก๋านนี่นะครับ สังเกตนะครับ ก้อนนี้ถ้าเฮาวางอี้นะครับ มันก็จะก้อนไหนก้อนนั้นนะครับ อันนี้ก็เหมือนกับว่าเนี่ยครับ อันนี้เป็นภูมิปัญญาของคนล้านนานะครับ เปิ้นจะก่อธาตุ ก่อกำแปงเมือง ก่ออย่างเงี้ยครับ เปิ้นจะใจ๊ลักษณะนี้นะครับ ทับๆ กั๋นไปนะครับ ลักษณะประมาณนี้นะครับ นะครับ ปึ๊บ นะครับ เนี่ย อย่างที่ผมว่าไว้นะครับ แถวที่สามเหมือนกันนะครับ เฮาก็ต้องการความสูงกี่แถวกี่จั๊นได้หมดนะครับ ก็วางสลับกั๋นนะครับ อย่างที่ผมว่านะครับ ต้องหื้อมันปาดทับกั๋นอย่างอี้นะครับ นะครับ นี่นะครับ นะครับ วางทับไปเลยนะครับ ถ้าพี่ๆ น้องๆ นะครับ คนไหนที่สนใจนะครับ อยากจะทำแบบนี้นะครับ แล้วเอ๊ะ อิฐเฮาจะซื้อไหนได้ถูกอย่างใดนะครับ เต้าตี้ผมใจ๊นะครับ ผมจะใจ๊ตี้บ้านช่างทองนะครับ หลังสนามบินนะครับ ผมจะใจ๊ของไอ้ชัยนะครับ ก็ถ้าอย่างใดพี่ๆ น้องๆ ก็ลองไปสอบถามได้นะครับ ตี้บ้านช่างทองนะครับ ของไอ้ชัยนะครับ นะครับ อันนี้ก็เนี่ยนะครับ ความสูงเฮาจะก่อสูงเต้าใดก็ได้นะครับ สังเกตนะครับ มันจะบ่ค่อยดิ้นนะครับ เพราะน้ำหนักมันจะถูกทับถมกั๋นอยู่นะครับ นะครับ สังเกตนะครับ เนี่ยครับ ความสูงเขาจะเอาอย่างไร เต้าใดอย่างไรนะครับ นี่เป็นการสาธิตนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมจะเอาประมาณนี้ก่อนนะครับ เอ๊ะ คุณอ้วน คุณอ้วนทำไมอ่ะ เพื่ออะหยังนะครับ หลักๆ นักจัดสวนทั่วไปนะครับ เปิ้นจะใจ๊ลักษณะในการวางของนะครับ ประมาณนี้ครับ อย่างตัวนี้เนี่ยจะเป็นกระถางไม้น้ำนะครับ แต่ตอนนี้ไม่ได้มีไม้น้ำนะครับ มันจะดูมีมิติขึ้นนะครับ แล้วนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะสาธิตแหมวิธีหนึ่งนะครับ คุณอ้วน แล้วก็ถ้ามันเนี่ยมันใหญ่ล้ำไปอย่างเงี้ยนะครับ ก็มีแหมวิธีหนึ่งนะครับ อันนี้นี่ต่อกันมาเลยนะครับ เดี๋ยวด้วย นะครับ ผมจะสาธิตนะครับ ติดๆ กันเลยนะครับ ลักษณะนะครับ สมมุติถ้าตัวนี้มันสั้นนะครับ มัน สิ่งที่ของเขาจะวางมันน้อยนะครับ เขาก็สามารถวางลักษณะหนึ่ง สอง สาม นี้ได้นะครับ แล้วแหมก้อนเขาก็อี้นะครับ มันจะได้ถ่ายน้ำหนักนะครับ เหมือนกันนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยครับ สำหรับสวนบาหลีกา สวนล้านนานะกานะครับ เปิ้นจะใจ๊อิฐลักษณะนี้กันเยอะมากนะครับ ก็นี่ก็เป็นการสาธิตนะครับ การก่ออิฐโดยบ่ใจ๊ปูนนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมคิดว่าก็น่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆ คนนะครับ บ่นักก็น้อยนะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ติดตามเพจนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ผมขอบคุณครับ ขอบคุณครับ